หนึ่งในรถเรือธงของ Lexus ราคาป้ายแดงของคันนี้หกล้านห้าแสนบาท และนี่ก็คือรถ Lexus แอล เอ็ม สามร้อย เอช ตัว Executive โฟร์ Seat โคตรน่าใช้เลย เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับ ผมเบิร์ดทริปเปิลเอ็มครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Isara used car นะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยก็คือ หนึ่ง เรือธงของ Lexus เขานะครับผม Lexus ถือว่ารถคันนี้เป็นรถตู้หรือว่ารถอเนกประสงค์ที่หรูหรามากที่สุดอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม นั่นก็คือเจ้า Lexus แอล เอ็ม สามร้อย เอช ตัว Executive โฟร์ Seat ครับ คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่หกล้านห้านะ ออกจากศูนย์ Lexus Thailand เลยนะครับ ออปชันแล้วก็การใช้งานของเขาเนี่ยถือว่าโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์มากๆ ก่อนที่จะไปดูตัวรถจริงกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยโอเค เรามาเริ่มดูตัวรถกันก่อนเลยนะครับ ตามสไตล์ของ Isara used car มาถึงเราต้องเปิดกระโปรงดูก่อนก่อนเลยนะครับ ดูหัวน็อตนะครับ ดูตะเข็บ ดูฝากระโปรงทุกอย่างนะครับ รถปีใหม่ๆแบบนี้มันต้องเดิมทุกจุดนะครับ สตรงสติกเกอร์ตัวนี้อยู่แบบครบๆเลย เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซินไฮบริดนะ E-Four มีแรงม้ามา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แล้วก็ตัวไฟหน้านะ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สามดวงเลย แล้วก็ไฟเปิดปิดอัตโนมัติ สูงต่ำอัตโนมัติมีมาให้ แล้วก็ตัว Daytime นะครับ เรามีมาให้เป็นตัว L แบบนี้ ยาวๆแบบนี้อยู่ในโคมเลยและในส่วนของตัวเรดาร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวดู Cruise Control หรือตัวเบรกอัตโนมัตินะ ตัวเรดาร์เขาซ่อนอยู่ในในนี้และในโลโก้ Lexus ของเขา แล้วก็ด้านล่างของโลโก้ตัวนี้ก็จะเป็นมีกล้องด้านหน้านะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ ของตัว Lexus เขาจะโดดเด่นที่โครเมียมนะ ในส่วนของโครเมียมรอบคันเขาค่อนข้างเยอะเลย มันทำให้ตัวรถดูมีความหรูหราแล้วก็ luxury มากๆครับ ในส่วนของล้อแม็กคันนี้มาเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ ล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด ลายเป็นเอกลักษณ์ของตัว Lexus เขาเลยนะครับ เป็นสีแบบคล้ายๆโครเมียมออกดำๆนิดนึง โครเมียมรมดำประมาณนี้แล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ ดอกยางเหลือๆไม่ต้องห่วงใช้ได้ยาวๆไปเลย ในส่วนของตัวกระจกมองข้างตัวนี้มี Blind Spot มาให้นะครับ แล้วก็กล้องด้านข้างอยู่ใต้นี้นะ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคม ก็สีสันภายนอก พูดได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตัว โลโก้ Lexus แอล เอ็ม สามร้อย มีมาให้ ครบเลย แล้วก็ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ครับ เดี๋ยวผมลองเปิดดูหน่อยนะ ปื๊ด อ่า กล้อง ถอยหลังมีมาให้ พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ ด้านหลังจะมีอยู่ประมาณเท่านี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว โฟร์ Seat นะครับ ที่นั่งด้านหลังเขาเนี่ยจะมีแค่สองตัวแบบนี้เลย อืม เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้า แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์กะระยะของเขามีมาให้ทั้งหมด แปด ตัว ด้านหน้าสี่ ด้านหลังสี่ ระบบไฮบริดแบบนี้ สวยๆแบบนี้ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันครับ เรามาเน้นกันหน่อยครับที่เบาะที่นั่งแถวหลังเนี่ยนะครับผม คันนี้จะมีแค่สองที่นั่งนะ ในส่วนของตอนหลังนะครับผม ที่ผมจำเป็นจะต้องเน้นที่แถวเนี้ย เพราะส่วนใหญ่เจ้าของรถหรือว่าคนจ่ายตังค์จะนั่งเก้าอี้ตัวนี้นะครับผม สิ่งอำนวยความสะดวกเขามีมาให้แบบครบครันมากๆเลยในตัวเบาะตัวนี้นะ เป็นเบาะที่ใหญ่แล้วก็นั่งรับกับสรีระเรามากๆ แล้วก็ มีจอด้านนี้นะครับ ตัวทัชสกรีนให้เลือกปรับเบาะปรับที่รองน่องได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ได้มีตัว ยืดออกมาแบบนี้นะครับทำให้ ลองน่องกันได้ ถ้าตัวนี้เรายังลองน่องได้ไม่โอเคเท่าไหร่เรายืดได้อีกอ่า มันสามารถลองน่องได้แบบพอดีมากๆเลยในการ นั่งหรือว่าโดยสารไปไกลๆตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ยังมีตัวเบาะอุ่นเบาะเย็นมาให้ มีการนวดมาให้ที่เบาะตัวนี้ ถือว่าเบาะ การนั่งสรีระทุกอย่างลงตัว perfect มากๆครับผม การปรับ audio นะครับ ต้องการจะ ฟังอะไรหรือดูอะไรเราเปิดได้จากตัวนี้ได้เลย นะครับผม เชื่อมต่อบลูทูธเอ่ยอะไรเอ่ยดูได้ แล้วก็ที่เห็นตัวกระจกเห็นไหม เป็นทึบแสงเห็นไหม แล้วเรา โอ้โห อยู่ดีก็ใส อยู่ดีก็ทึบนะครับ อ่ะเลื่อนลงก็ได้ อาจจะคุยกับคนขับ เราก็เลื่อนลง อยากได้เป็นความ ความเป็นส่วนตัวก็เอาขึ้นนะครับ อยากจะดูทัศนวิสัยก็เอาปรับใสหน่อยสิ เห็นไหม ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ private สุดๆ มันเหมือนกับห้องรับรองเคลื่อนที่เลย มันไม่ใช่รถแล้วเนี่ย นะครับผม ข้างบนนี้จะเป็นตัว มูลูฟมาให้นะ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวาเราสามารถเสียบหูฟังได้ เพื่อไม่ให้รบกวนอีกท่านหนึ่งนะครับ เราเสียบหูฟังแล้วก็ฟังได้เนี่ยมันมีสัญลักษณ์หูฟังอยู่ นะครับ สามารถเสียบหูฟังได้ทั้งซ้ายและขวา โอ้โห คันนี้ถือว่าหรูหรามากๆ ในส่วนของคนขับบ้างครับ ก็หรูหราไม่แพ้กันนะครับ กับด้านหลังนะ ก็พวงมาลัย multifunction แล้วนะครับ แล้วก็แต่ว่าอันนี้จะไม่มี paddle shift ให้ที่พวงมาลัยนะ จะมี paddle shift ตัว shift ที่เกียร์อยู่ตัวนี้นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้ อี วี Mode นะครับ ตัว Traction Control แล้วก็ Eco Mode มีมาให้ครบเลย แล้วก็ตัวนี้ก็ยังจะเป็นตัว Touch Pad มาให้ด้วย แอร์แยกอิสระ สอง โซนนะครับผม หน้าจอ มีมาให้ใหญ่ๆ กว้างๆ แบบนี้เลย แล้วก็เลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะ ตัว Cruise Control ตัวนี้มีมาให้นะครับ โอ้โห ถือว่า อ่าและอีกอย่างหนึ่ง นะครับ Digital Inner Mirror มีมาให้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พาดูรอบคันแล้วก็ภายในกันไปบ้างแล้วนะครับ ผมถือว่าสวยและหรูหรามากเลยใช่ไหม คันนี้ขอทวนอีกครั้งหนึ่งเป็น Lexus แอล เอ็ม สามร้อย เอช ตัว Executive โฟร์ Seat นะ แล้วก็เป็นตัวขับ สี่ มาให้ด้วย ราคาป้ายแดงของคันนี้อยู่ที่หกล้านห้าอย่างที่ผมได้แจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิป วันนี้ Trip เอ็ม เสนอขายเพียง ห้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ หกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับผม warranty ของศูนย์ Lexus คันนี้มีมาให้ สี่ ปีไม่จำกัดระยะทางนะ จะหมดปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม และ warranty ตัวแบตเตอรี่ระบบไฮบริดเขา สิบ ปีเลย ยังใช้ได้อีกอุ่นใจยาวๆกันไปเลยครับผม ก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมลาไปก่อนกับเจ้า แอล เอ็ม สามร้อย เอช คันนี้น่าใช้มากๆเลยครับ